สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการคนมีองค์วันนี้เสนอตอน
คนมีองค์ คิดจะหนีการเป็นร่างทรงเป็นไปไม่ได้ รู้ไหมว่าทำไมมันหนีไม่ได้ นะเดี๋ยวจะมาเฉลย หลังจากทำการเชิญเทพแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอม
เจมาตากีธุรคากาลีปิยังมะมะ
ทุติยัมปิโอมเชมาตากีธุรคาการีปิยังมะมะ
ทุติยมปิอมเจมาตากีธุรคากาลีปิยังมะมะ ตาติยมปิอมเจมาตากีธุรคากาลีปิยังมะมะ
ตาติยัมปิโอมเจมาตากีธุรคาการีปิยังมะมะโอม
โอมสุรสวตีมาตาปิยังมะมะ
ทุติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะตาติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะ
ทุติยมปิสุรสวตีมาตาปิยังมะมะ ตาติยมปิสุรสวตีมาตาปิยังมะมะ
โอมรัสมีมาตาปิยังมะมะทุติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมะมะตาติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมะมะ
โอม รักษมีมาตาปิยังมะมะ ทุติยมปิลักษมีมาตาปิยังมะมะ ตาติยมปิลักษมีมาตาปิยังมะมะ
โอม ก็มีหลายคนนะที่มาถามผมว่า จะหนีจากการเป็นคนทรงไปได้ไหม ผมก็เลยมาเฉลยนะวันนี้ว่า คำถามเนี่ย มันจริงเท็จขนาดไหนผมบอกได้แค่ว่ามันหนีไปไม่ได้ ถามว่าทำไมมันหนีไปไม่ได้ ดวงวิญญาณอยู่ในตัวคุณ ดวงวิญญาณมันอยู่ในตัวคุณ ถ้าดวงวิญญาณมันอยู่ในตัวคุณเนี่ย คุณจะหนีไปยังไงก็หนีไม่ได้ถามว่าทำไมหนีไม่ได้ ก็ในเมื่อว่ามันอยู่กับจิตใจอยู่กับร่างกายอยู่กับทุกสรรพสิ่งของคุณเนี่ย ถามว่าหนีไปได้ไหมหนีไม่ได้หนีออกหนีไม่ออก นะ หนีไม่ออกนะ ถามว่าทำไมหนีไม่ออก ผมบอกได้แค่ว่า เพราะว่าเขาอยู่ติดกับตัวคุณและอยู่ในจิตในใจในวิญญาณ อยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน คุณจะไปหนีเขายังไงผมถามแค่นี้แหละบางคนเนี่ยสับสนตัวเองแทบตายนะหนีพยายามจะหนีบอกผมจะหาวิธีหนีผมบอกได้แค่ว่าวิธีหนีมีแค่2วิธี ระหว่างบวชเข้าไปบางทีบวชเข้าไปแล้วก็ยังต้องเป็น แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือตายจากโลกนี้ไปนั่นแหละคือกายสังขารถูกทำลายไปแล้วอันนั้นถามว่าหนีได้ไหม ก็ยังหนีไม่ได้อยู่ดี อันนี้เรื่องจริง ในเมื่อจิตวิญญาณของท่านนะอยู่ในตัวตนของคุณนะ มันหนีไปไม่ได้ มีหลายคนบอกว่าจะหนีการเป็นคนทรงได้ไหมมันหนีไม่ได้ถามว่าหนีไม่ได้เพราะอะไรมันเป็นสมบัติเก่าของเรา นะถ้าคนไม่เคยยอมรับไม่เคยเป็นไม่เคยกล่าวมาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับจะมาเป็นนะ ที่เป็นน่ะมันไม่ได้บังเอิญมันเป็นเพราะว่ามันเป็นสมบัติเก่าอ้าวพูดตรงๆนะ เดี๋ยวพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี พระแม่รัศมีนะพระแม่สุรัสวดีนะสามตรีนะเทวีแห่งโลกนะถามว่า คุณจะหนีไหมหนีไม่ได้ผมบอกได้แค่นี้ทำไมถึงหนีไม่ได้มันอยู่ในตัวของคุณในเมื่อมันอยู่ในตัวของคุณคุณจะหนีไปที่ไหนที่ใดที่ใดก็ตาม
ไม่ใช่ตัวด้วยอยู่ในจิตวิญญาณ
ใช่ ท่านเป็น
ถ้าตัวเนี่ยร่างกายเนี่ยเดี๋ยวชาตินี้เราก็ต้องเสื่อมสลายไปละ
อืม
ต้องตายไปแล้วก็ละสังขารไป
อืม อืมแต่คือสร้างบารมีมาด้วยกันน่ะ
ค่ะ
แล้วจะหนีหลีกลี้กันไปเป็นไปไม่ได้หรอกเชื่อผมดิ
จริงๆการเป็นคนมีจิตสัมผัสเป็นการเขาเรียกว่าเป็นคนมีองค์หรือจะเป็นคนที่มีญาณสัมผัสอะไรก็ตามเนี่ย
อืม
ดวงจิตนั้นๆนะคะนั่นแหละคือความแข็งกล้าที่
อืม
มีความเข้มแข็งในเรื่องของจิตวิญญาณมีความเป็นจิตวิญญาณที่มีญาณสัมผัสอ่ะ
อืม
ไม่ว่าจะไปเกิดภพไหนชาติไหนอ่ะมันก็เป็นดวงจิตวิญญาณที่มีญาณสัมผัสอยู่ดีใช่ไหมอาจารย์ท็อป
ใช่ใช่เพราะว่า
อืม
มันเป็นสมบัติเก่าที่สะสมมาแล้วสมบัติเก่าชิ้นเนี้ยมันยังดำรงอยู่ถามว่า
ทุกภพทุกชาติใช่ไหมอาจารย์ท็อป
จนกว่าจะถึงจุดที่เรียกว่า
อืม
จริง
นิพพานใช่ไหม
นิพพานแต่ว่าถ้าพูดจริงๆแล้วอ่ะถ้าท่านสร้างบารมีมาจุดเนี้ยท่านยังไงท่านก็ต้องมีลูกหลานที่จะสร้างบารมีต่อแน่นอน
อืม
แต่แค่เพียงว่าไอ้คนที่ไม่รับสุดท้ายก็โดนลงโทษเป็นบ้าเป็นหลังไปก็มีเยอะแยะไปที่ผมเจอมานะ ถามว่าโดนลงโทษเป็นบ้าเป็นหลังไงมองเห็นผีเอ่ยนะ มันไม่มีประโยชน์อ่ะบางคนแบบบอก บางคนนะมองเห็นสารพัดสารเพ แต่สุดท้ายด้วยว่าหนึ่งไม่สนใจศึกษาศาสตร์สอง
อืม
ไม่เอาศิลปะวิทยาการอะไรเงี้ยอืม
อ๋อ มีอย่างนี้ค่ะอาจารย์เขาเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับว่า บางคนเนี่ยฝึกเขาเรียกอะไรเป็นดวงจิตที่เกิดมาในโลกมนุษย์เนี่ยเป็นคนที่มีแบบว่าญาณสัมผัสเห็นผีได้อะไรได้เนี่ยตอนแรกเขาก็สวดมนต์นั่งสมาธิก่อนเนี่ยแหละ
อืม อืม อืม
เหมือนเชื่อมโยงของเก่ากับของใหม่อะนะ
อืมอืม
พอสักพักหนึ่งเขาสวดไปสักพักหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าเขาสัมผัสได้เห็นผีเห็นวิญญาณรู้สึก ขนลุกชันหรือว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมา
อืม อืมอืม
แล้วเขาก็กลัวค่ะ
อืม
หลังจากนั้นเขารู้ว่าการสวดมนต์นั่งสมาธิจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาสื่อได้
อืม
เขาก็เลยเลิกสวดมนต์นั่งสมาธิเลยอันนี้โอ้เคยเจอคนแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
แล้วคนนี้ต้องทำยังไงคะถึงจะถูกต้อง
ก็
จริงๆไปเลิกสวดมนต์ก็ไม่ดีใช่ไหม
มันก็ผิดวิธีอยู่ดีอะนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะมันจบลงที่ไหนทำไมเราถึงต้องมานั่งรับขันแล้วคนทำไมถึงได้เถียงเรื่องขันกัน
อืม อืม
เพราะว่าคนที่ไม่รู้ก็บอกว่าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องรับมันหรอกมันรับไปทำไมเราต้องเอาร่างกายวิญญาณสังขารเนี่ยไปให้ผีมันด้วยคิดกันอย่างนั้นนะทั้งที่ว่าแต่เดิมอ่ะคุณกับแกน่ะมีความผูกพันกันมาแต่เดิมเลยนะการที่มีความผูกพันมาแต่เดิมอ่ะไม่ใช่ว่า แกเป็นผีสัมภเวสีเร่ร่อนก็เป็นเทวดานะเป็นเทพเป็นพรหมนะพวกนี้สร้างบุญมามากแล้วสุดท้ายตายไปก็ไปเป็นนะไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเป็นนะชาติปัจจุบันว่าโอ๊ยนะอย่างงู้นอย่างนี้มันเป็นมาหลายชาติแล้วแต่แค่เพียงว่าตัวเราเองไม่เรียนรู้และไม่เข้าใจเอง นะโดยกุรุโอนะ นะ
อาจารย์ท็อปก็นี่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องนี้ไงที่ว่าคนสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วต่อจิตวิญญาณเหมือนกับว่าอะต่อของเก่ากับของใหม่
มันเป็นการเชื่อมมันเป็นการเชื่อม
ก็เชื่อมกันทำให้เนี่ยชาตินี้มีญาณสัมผัสเห็นผี
อืม
แต่รู้ว่าสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วจะทำให้มีญาณสัมผัสก็เลยกลัวเลยกลายเป็นว่า ทิ้งการสวดมนต์นั่งสมาธิดีกว่าฉันจะได้ไม่ต้องเห็นอะไรอีกต่อไป
ไม่มีทาง
แล้วอันนี้คือต้องทำยังไงถึงจะถูกต้องคะ
ก็ต้องกลับไปทำถามว่าทำไมต้องกลับไปทำผมพูดคำเดียวมนุษย์เราอ่ะเมื่อชีวิตนับหนึ่งแล้วอ่ะ ไม่มีคำว่าถอยมีแต่เดินหน้าอย่างเดียว
อืม
เมื่อเดินหน้าไปแล้วอ่ะจงเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำถามว่าถ้าเราคิดว่าเราทำผิดอ่ะ มันมานั่งคิดดูใหม่นะคนอื่นเขาก็อาจจะแบบโจมตีเราคนอื่นอาจจะตัดกำลังใจคนอื่นอาจจะทำให้เรารู้สึกท้อแต่
คนที่กลัวอันนี้อาจารย์โอ้พูดถึงเรื่องของอันนี้ค่ะอาจารย์ครับ
ใช่ก็นั่นไง
กลัวการเห็นผีอ่ะ
ก็ใช่ไงกลัวไงพวกที่
จะต้องทำยังไงล่ะ
ก็ทำยังไงก็คุณก็ต้องอยู่กับเขาเพราะสุดท้ายคุณตายคุณก็เป็นผีคุณไม่ดูตัวเองเหรอว่าตัวเองเนี่ยเกิดมามีอายุไขหรือเปล่า ถามว่าวันนี้คุณยังเป็นดำรงเป็นมนุษย์อยู่แต่ถามว่าอีก60ปีข้างหน้า70ปีข้างหน้าถ้าคุณตายจากโลกไปแล้วอ่ะ
ก็เป็นผ
คุณจะเป็นผีไหมเป็นผีประเภทหนึ่ง
ี อืมแล้วไปกลัวผี
ผมถามว่าคุณจะเลือกอยู่กับสัมภเวสีเร่ร่อนหรือจะเลือกอยู่กับเทพพรหมเทวดาที่มีบารมีพอที่จะช่วยคุณได้
อืม
พอจะเอาคุณไปส่งได้อืม
อ๋อเข้าใจละอย่างนี้คือเวลาเราเห็นผีเนี่ยเราก็ไปเอาทางด้านเทพเลยดีกว่าใช่ไหมจะได้ไม่ต้องแบบ
อืม อืม อืม
ไปวุ่นวายอะไรกับผีเรามาด้านเทพดีกว่าเราไปสัมผัสเทพดีกว่าใช่ไหม
คือผมบอกนะ สัมภเวสีเร่ร่อนเปรตสัตว์นรกอสุรกายเกลื่อนโลกครับแต่ว่าเทพพรหมเทวดาถามว่ามีน้อยไหมมีไม่น้อยก็จริงแต่ผมบอกว่าเป็นยากถามว่าเผาเป็นยากเพราะอะไรช่วงเวลามีชีวิตอยู่มีใครมั่งครับที่จะสนใจครับว่าตัวเองวันหน้าจะต้องตายไม่มีใครสนใจเพราะวันนั้นคนไม่คิดกันคิดแค่เพียงว่าฉันจะเอาตัวเองให้รอดฉันจะไม่จำเป็นต้องช่วยใครก็ได้
อ่าฉันจะต้องทำมาหากินให้ได้เงินเยอะๆเอามาใช้เงินให้รวยๆอะไรชาตินี้อะไรเงี้ย
อืม เอ อแต่ถามหน่อยว่าทำไมองค์เทพถึงได้มาท่านมาโปรดเราเพื่ออะไรหนึ่ง
อืม
สัจจะ
เคยได้สัญญากับท่านไว้อะก่อนเกิด
สัจจะ และความและอีกอย่างหนึ่งความผูกพัน
ค่ะ
สัญญา สัจจะสัญญา
อืม
วิญญาณเวทนา นะสังขารเนี่ยเราต้องแต่งทำไมเราถึงต้องแต่งขันธ์ห้ายอมรับผมพูดคำเดียว การยอมรับมันหมายถึงว่า หากว่าเราเนี่ย สิ้นชีวิตแล้วอ่ะท่านก็ช่วยเราได้เมตตาเราได้เหมือนกัน แต่ถามว่ามีสักกี่คนจะเข้าใจเรื่องนี้ไม่มีใครเข้าใจทุกคนเข้าใจแค่เพียงว่ากูเนี่ยจะต้องเอาตัวกูเองให้รอด
อืม
บางทีเนี่ยบางคนเนี่ยบอกผมว่าทำไมจะให้ฉันทรงทำไมไม่ให้ฉันมีบ้านมีรถหลังใหญ่ๆทำไมไม่ให้ฉันมีทรัพย์สมบัติมรดกกองโตเวลาคนมาฉันจะได้ช่วยโปรดคนได้มากมายถ้าคุณคิดอย่างนั้นนะแปลว่าคุณอัตคัดอัตคัดคืออะไรรู้ไหมจิตใจคับแคบระหว่างเทพกับคนแต่ถ้าคุณคิดว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
ค่ะ
คือนี่คือทางสายโพธิสัตว์นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันจะช่วยมนุษย์จนกว่าฉันจะชีวิตจะหาไม่หรือว่าจนกว่าฉันจะสำเร็จมุ่งตรงทาง
อืม
สายเนี่ย มีสายร่างทรงเนี่ยจริงๆเป็นสายโพธิสัตว์ประเภทหนึ่งเหมือนกันคือในที่นี้ก็คือว่าร่างทรงเนี่ยคนทรงเนี่ยต้องสร้างบารมีมากับองค์เทพพยดาถามว่าท่านเนี่ยก็ต้องการต่อบุญบารมีในโลกแต่มนุษย์น่ะ มีทิฏฐิมีมานะมีความไม่เข้าใจมองว่าในแง่ว่าจะหลอกเองหรือเปล่าเองจะหลอกข้าหรือเปล่าอืม
อ่ะอันเนี้ยอาจารย์ท็อปพอดีอาจารย์โอ้โดนใจมากเลยที่อาจารย์ท็อปพูดประมาณว่า
อืม อืม
รอรวยก่อนแล้วค่อยทำ
อืม
ทำไมเราไม่เปิดใจกว้าง
อืม
ช่วยเหลือคนอื่นอาจารย์โอ้เป็นก็คือว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้รวย
อืม อืม
เกิดมาเนี่ยในครอบครัวเอามีเงินอะจริงแต่ว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าหาเงินได้เยอะหาเงินเก่งอะไรอย่างนั้น
อืม
พอเราเนี่ยเกิดมาเราชีวิตเนี้ยเรามีอุดมการณ์ว่าเราอยากจะช่วยคน
อืม
พอเราได้มาช่วยคนปุ๊บเราได้มาทำหน้าที่ตรงเนี้ย โดยที่ว่าเราไม่เกี่ยงงอนเลยนะว่าเราจะต้องขอให้เรารวยก่อนแล้วเราถึงจะมาช่วยคนน่ะ
เออ
คืออยากเป็นอะไรก็ได้คือตั้งแต่เด็กแล้วอยากเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้คนอื่นน่ะมีความสุขขึ้น
อืม
คลายจากความทุกข์
ถามว่าบางคนอึดอัดบางคนแน่นหน้าอกบางคนปวดหัวบางคนแบบไอ้นี่มาแต่ก็ไม่ยอมรับถ้าบางทีมา
อืม ค่ะ
ตรวจไปงั้นๆแหละแต่ก็ไม่ได้ยอมรับอะไรผมก็พูดตรงๆนะ
ใช่ถ้าเกิดเรามีโอกาสที่ว่าเราช่วยคนเราได้รับอะไรที่สิ่งดีๆเกี่ยวกับเทพอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากทำอยู่แล้วเราเลยทำหน้าที่นี้ได้เลยอะค่ะ
เนี่ย คือการตรวจ
โดยไม่มีข้อแม้เลย
หลังจากการตรวจองค์ตรวจเทพของผมเสร็จแล้วอ่ะ
อืม ค่ะ
คุณรู้ไหมการตรวจเทพของผมหมายความว่ายังไงเป็นการเปิดประตูให้ละ เปิดประตูสวรรค์ให้แล้วเราให้ทำไมการรับขันนี่คืออะไรคือเป็นการที่คุณจะได้อยู่กับท่านตลอดกาล แต่แค่เพียงว่าคุณมองว่าคุณไปฟังคนอื่นว่าคนนู้นพูดว่าขันนี่เป็นขันผีขันปีศาจขันรับไม่ได้แต่ผมพูดโดยหลักความจริงที่ผมทำมาตลอดทั้งชีวิตและเห็นมาตลอด ถ้าคุณเข้าถูกตำหนักคือถ้าคุณเข้าถูกสายคือสายเทพโดยตรง คุณก็จะเป็นพวกเทพโดยตรงแต่ถ้าคุณเข้าไปผิดหลักไปสายจอมขมังเวทเมื่อไหร่คุณก็กลายเป็นพวกจอมขมังเวทก็คือคุณ
อืม อาจารย์ท็อป แล้วอาจารย์โอเป็นอย่างทุกวันนี้ได้ไงคะงงเหมือนกัน
คืออาจารย์โอ้เขามีสมบัติเก่ามา
งงเหมือนกัน
คืออาจารย์โอ้ต้องฟังคำหนึ่งสมบัติเก่า
เป็นหมอดูมาก่อน
คุณ
ก่อนหน้านี้เป็นหมอดูมาก่อน19 ปีแล้วพอมาปีเนี้ยมาเป็นร่างทรงมันมาได้ยังไงคะ
คือ ก็ถึงได้บอกว่าสมบัติเก่ามันมีทุกคนมีตัวมีตนทุกคนเคยบำเพ็ญบารมีมา
ท็อปได้เคยทำอะไรเกี่ยวกับว่าให้โอเป็นอย่างนี้ป่ะแบบเหมือนส่งเสริมให้โอได้เป็นร่างทรง
ไม่มีทาง
หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีทางคือ คุณต้องเข้าใจคำหนึ่งก่อนในโลกนี้บริบทของบทความการทดสอบจิตใจคนน่ะ
อืม
ถ้าผมเห็นว่าคนไหนเนี่ยมีบารมีพอจะต่อบุญกับเทพได้เขาก็จะเข้ามาหาผมเองแต่คนหมู่มากเขามองผมมองมันมีสองสายตาที่มันมีหลายสายตาที่มองน้องมองหนึ่งมองว่าจะหลอกหรือเปล่าสองมองว่าฉันจะยอมรับขันเธอทำไมในเมื่อเธอไม่ใช่ครูบาอาจารย์ของฉันคิดอย่างนั้นนะครับครั้งที่สามก็คือฟังผมจนเข้าใจคือจำไว้คำหนึ่งมนุษย์เราเนี่ยมีสุจิปุริเมื่อคุณฟังประสบการณ์จากผู้อื่นที่เขาเจอมาก่อนวันหนึ่งตัวคุณเองคุณก็จะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด
อืม
อย่าลืมนะว่าเราอ่ะไม่ใช่พหูสูตรและเราก็ไม่ใช่คนที่เก่งมีความสามารถพร้อมมูลร้อยทุกด้านแต่ว่าถ้าเราค่อยๆศึกษาศึกษาศึกษาฟังผมนะถ้าใครฟังผมมาตั้งแต่แรกจะเข้าใจเรื่องราวพอเข้าใจเรื่องราวเสร็จแล้วนะ หลายคนที่หายไปเพราะมีอัตตา แต่หลายคนที่เข้ามาเพราะมีความเข้าใจ คุณฟังคำเดียว สุจิปุริหัวใจนักปราชญ์ผมฟังทำ เขียนพูด เขียนก็คือจดบันทึกคือผมบันทึกทุกอย่างไว้ตลอดโดยที่เข้าไปในวงร่างทรง ถามว่าถามคือถามยังไงผมไปถามมาคนที่เป็นเจ้าพิธีกรรมมาถึงได้รู้เรื่องราวทั้งหลายมาตั้งแต่เด็ก และผมเข้าไปในหมู่ร่างทรงและผมเข้าไปทรงเองผมรู้ว่าเป็นยังไง คือต้องเข้าไปถึงจุดนั้นอาจารย์โอ้เมื่อก่อนก็เห็นว่าผมเนี่ยเข้าไปในหมู่ร่างทรงนะ
อืม
ก่อนที่ผมจะเอาความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาให้ช่วยทุกคนจริงๆอ่ะคือต้องเข้าไปให้ถึงจิตวิญญาณของเขาในที่นี้คือเข้าไปเรียนรู้ว่าเขาเต้นยังไงระบำยังไงเขาเชิญเทพยังไง แล้วมันมีงานโซฮาอารตีไฟจริงไหมการเชิญเทพการบูชาจริงไหมมันมีจริงถามว่ามีจริงเพราะอะไรมันเป็นสมบัติโบราณมันเป็นสมบัติที่มีมาแต่เดิมแต่มนุษย์เราเนี่ย ไม่สนใจไม่ใส่ใจที่จะเรียนรู้ก็เลยมองว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งหลอกลวงเป็นสิ่งไม่จริงแล้วขันก็ไม่น่ามีจริงทั้งๆที่ว่าขันนั้นน่ะมันมีแต่มันอยู่ในความเชื่ออีกแบบนึง ขันเนี่ยคือคนที่มองแล้วจิตใจลึกซึ้งผมเหมือนร่มกาสาวพัสอะ ถ้าใครมองว่ารู้สึกเย็นสบายคนนั้นก็จะเข้าไปบวชแล้วโกนผมแล้วบวชนะเหมือนมันความรู้สึกคล้ายกันส่วนขันเนี่ยเป็นสมบัติของสวรรค์ชาวฟ้าชาวสวรรค์ที่จะไปช่วยคนในอนาคตที่ต้องมาเต้นมาลำมาถวายท่านทั้งหลายเนี่ย คนที่เริ่มเต้นน่ะร่างทรงใหม่ๆจะหัดมาเริ่มเต้นกันหมดเล่นในพิธีโซฮาในพิธีอาราตีไฟ
เต้นมั่งรำมั่งนะ
ใช่
พญานาคเขาก็รำ
ใช่ถามว่าเต้นรำเพราะอะไรเป็นการถวายและเป็นการถ่ายยานบารมีลงสู่ร่างกายสังขาร
อืม
แล้วพอเรียนรู้ไปได้สักระยะหนึ่งถ้าคนนั้นเก่งนะระดับหนึ่งเลยนะ คนนั้นจะแยกตัวออกไปแล้วก็จะไปเรียนเกี่ยวกับพวกตำราศาสตร์พิธีกรรม หรือตำราศาสตร์แห่งการเรียนรู้ทุกอย่างแล้วจะสามารถไล่ผีทำพิธีกรรมเป็นเองเลยนะคืออันนั้นคือเขาเก่งแล้วคือเขาเรียนรู้จนถึงจุดเพราะร่างทรงเนี่ยบางคนเขาก็เต้นไปจนแก่เต้นไปจนแก่เพราะไม่เข้าใจเรื่องเรียนพิธีกรรมเพราะว่าหนึ่งปัญญาไม่เกิดสองไม่ค่อยเข้าใจนะอ่ะ
พระแม่ท่านพาไปเองค่ะ
ใช่ก็แล้วแต่นะอันนี้ผมบอกได้แค่ว่าทุกอย่างมันอยู่ที่บุญพาบารมีพานำพาไป คือโชคชะตามันจะนำพาไปไปจนถึงจุดของมันเองอ่ะ จนเหมือนครั้งแรกๆของผมอ่ะผมก็เป็นร่างทรงใหม่ๆผมก็ไม่เข้าใจเรื่องราวจนถามว่าเข้าใจไหมเข้าใจระดับหนึ่งตอนเด็กๆแต่พอเห็นพิธีงานโซฮาตีไฟผมเข้าไปเรียนรู้อยู่เป็นปีๆๆๆหลายปี
อืม
จนสุดท้ายมันเข้าใจของมันเองพอเข้าใจเสร็จแล้วเนี่ยมันถึงจุดที่เอามาเล่าเอามาทำพิธีเอามาศึกษาในที่นั้นก็คือสุจิปุริหัวใจนักปราชญ์เมื่อวนเวียนอยู่กับสิ่งใดแล้วจะเข้าใจสิ่งนั้นเองโดยธรรมชาติ นะคือ ถ้าใครเข้าไปแล้วไม่เก็บเกี่ยวความรู้นั้นมาก็แปลว่าคุณไม่ได้ดอกออกผลอะไรเลยแต่ถ้าคุณเก็บเกี่ยวเอาความรู้นั้นกลับมาคุณก็ได้ดอกออกผลมันเองจริงไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้มันหนึ่ง
ก็อาจารย์ท็อปไปอยู่ในงานโซฮาอาตีไฟเป็นปีไปติดตามไปหลายปีแล้วเสร็จแล้ว
ร้อยปีเลย อืม
ก็ ต้องมาเปิดสำนักแล้วก็ทำสำนักให้ดี
อืม อืม
แล้วก็อยู่ของเราเองไม่ได้ไปงานโซฮาอีกเลย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเป็นการเลื่อนระดับนะ
จริงค่ะเหมือนตอนนี้เริ่มเข้าไปคลุกคลีกับร่างทรงเริ่มเห็นพิธีกรรม
ใช่คือถ้าคุณเห็นร่างทรงเห็นพิธีกรรมเสร็จแล้วเนี่ย คุณ
มันทำให้รู้ว่าสังคมเขาเป็นยังไงร่างทรงเขาเป็นยังไงกัน
มันอนุ
อืม
มานขึ้นมาได้ว่า มันมีสังคมนี้อยู่จริงเสร็จแล้วอ่ะสังคมเนี้ย มันจะเปลี่ยนตัวมันเองเปลี่ยนตัวมันเองถ้าศึกษาได้เร็วเข้าใจง่าย ก็จะกลายเป็นอาจารย์ครอบเศียรคนอาจารย์ประกอบขันพิธีกรรมหรืออาจารย์ที่จะรักษาโรคคนหรืออาจารย์ที่จะดูดวงให้คน คือเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปเองคือทุกสายยานบารมีอ่ะ จะมีเขาเรียกว่าสมบัติประจำตัวสมบัติประจำตัวเขาเรียกว่าปัญญาบารมี ปัญญาบารมีในที่นี้คือหนึ่ง ถ้าคุณมีสูตรยาที่สามารถรักษาคนได้คุณจะปรุงสูตรยาเป็นคุณจะเข้าใจมันเองคุณเห็นต้นไม้ดอกไม้ใบหญ้าคุณจะรู้มันเองโดยธรรมชาติ อย่างที่สอง อันนี้คือพวกที่เรียนสมุนไพรศาสตร์นะ ส่วนพวกที่สอง พวกโหราศาสตร์ หมอดูทำนายทายทักทั้งหลาย ถ้าคุณชำนาญจริง คุณก็จะกลายเป็นคนที่ลือชื่อไปในอนาคตเลย คนก็จะรู้จักหมด สมมุติว่าอีก7 วันนะคุณพยากรณ์น่ะคนต่อชี้หน้าคนว่าอีก7 วันน่ะ เองจะต้องรถชนอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆผ่านไป2-3 วันรถชนจริงอ่ะ มันจะอึ้งกันขนาดไหนจริงไหม
อืมอืม
อันนี้พูดตรงนะพูดตรงๆเลยเสร็จแล้วถ้าใครเนี่ยแบบว่าเก่งพิธีกรรมสามารถแบบศาสตร์สามารถสื่อองค์เทพได้เนี่ยอันนี้จะเป็นสายที่หายากมากที่สุด
อยากให้ปามาเรียนโหราศาสตร์เร็วๆนะ
เพราะความรู้ด้านโหราศาสตร์เนี่ยคือผมจะบอกก็ได้ว่าการศึกษาการเรียนรู้นะโหราศาสตร์หรือศาสตร์ใดๆก็ตามที่เป็นศาสตร์แท้ศาสตร์จริงเนี่ยมันจะทำให้ร่างทรงคนนั้นน่ะลือชื่ออยู่ในสังคมนั้นจนวันตาย แต่ถ้าหากว่าศาสตร์ใดก็ตามที่มันไม่มีการจดบันทึกไม่มีการยอมรับจากสังคมภายนอกไม่มีใครรู้จักมันจะหายไปหมดเลยเว้นแต่ศาสตร์การตรวจองค์ตรวจเทพซึ่ง ผมได้มาแบบ ยังไงไม่รู้มันคือสมบัติเก่ารู้แค่นี้ มันคือสมบัติเก่าสมบัติเก่าในที่นี้คือ
มีของเดิมมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว
เคย ใช่แล้วชาติปัจจุบันก็ปฏิบัติต่อเนื่อง
แล้วพอชาติปัจจุบันก็ ปฏิบัติต่อเนื่องทำให้ไอ้ศาสตร์เนี่ยที่ว่า เมื่อก่อนเมื่อชาติก่อนก็เคยทำ
ใช่
ชาตินี้ก็เลยมาทำได้อีก
ใช่มันเหมือนกับว่า
มันจะมีสักกี่คนที่ว่า มองหน้าคนบางคนเสร็จแล้วก็รู้เลยว่าเขามีองค์อะไร
เออ
มันไม่มี
มันไม่มีเขียนตามมันไม่มีเขียนในตำรานะมันไม่มีเขียนในตำรา
เยอะแยะ มันไม่มีเยอะนักนะคะสำหรับคนที่มี
อืมอืม
คุณสมบัติประเภทนี้นะคะ
คือวิชาแต่ละวิชาเนี่ยมันเป็นวิชาเฉพาะของแต่ละร่างทรงแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นอ่ะมันไม่สามารถอนุมัติหรือกำกับได้โดยตรงแต่บอกได้แค่เพียงว่าถ้าคิดจะหนีการเป็นคนทรงไม่มีใครหนีไปได้เพราะว่า
ค่ะ
ทุกคน สร้างบารมีมากับท่านตั้งแต่แรก
ทำไมต้องหนีด้วย
ที่หนี
ทำไมโออาจารย์โอถึงยินยอมที่จะเป็นโดยดี
ที่หนี ที่หนีเนี่ยหนึ่ง
อืม
ไม่เข้าใจสองไม่รู้จะไปสร้างชื่อยังไงสามไม่ยอมเรียนรู้อะไรใหม่ๆคือพวกที่ตายด้านนะคือไม่ยอมเรียนรู้อะไรใหม่ๆนอกจากไม่เรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วจ้องจะ
อ๋อ อยากเหมือนกันค่ะแต่ทำไมยังไม่ได้เรียนไม่รู้ค่ะ
ก็ต้องมีเวลาต้องมีเวลาต้องมีเวลาหนึ่งต้องมีเวลาสองต้องมีตำรานะต้องมีตำราที่พร้อมและครบครบทุกอย่าง
อ้าวทำไมอ่ะ เอ๊ะเอาไปอ่านหรือยังอ่ะปาล์มเนี่ย
ไม่รู้ก็ไม่รู้เอาไปอ่านยัง
จำไม่ได้ว่าปาล์มเอาไพ่ยิปซีไปอ่านหรือยัง
เอาเป็นว่าถ้าสนใจอยากมีความรู้แบบเป็นศาสตร์จริงลือลั่นกว่าร่างอื่นนะ
ปาล์มเพิ่ง หมดกิจกรรมอะไรอ่ะเกี่ยวกับ อะไรนะบายสีพญานาคไปเองอ่ะ
อืม
เพิ่งเสร็จตรงนั้นไปนะคะก็อาจจะยุ่งๆอยู่ก่อนหน้านี้ใช่ไหมอืม
ต้องหาเวลาครับเพราะว่า ถ้าเราอยากเก่งเราอยากลือชื่อ เราจะต้องเป็นคนที่สุจิปุริหัวใจนักปราชญ์ เหมือนนักรบโบราณอ่ะเก่งทวนก็เก่งทวนเลยเก่งกระบองก็เก่งกระบองไปเลยเก่ง
องค์นี้ตัดเย็บชุดอย่างสวยเลยเนี่ย
กระทาก็เก่งกระทาไปเลยอ่ะไหนมีใครถามอะไรเข้ามา
บวงสรวงพ่อปู่
เข้าใจครับบวงสรวงพ่อปู่ก็คือบวงสรวงครับการบวงสรวงเป็นการเพิ่มบารมีให้พ่อปู่แต่ไม่นี่แต่อันเนี้ยปาล์มนี่นะพ่อปู่อยู่นี่แล้ว นะปาล์มนะ นะ เนี่ยปาล์มพ่อปู่ เนี่ยอ่ะ นะ เนี่ยปาล์ม เนี่ยพ่อปู่ปาล์มเนี่ยพ่อปู่มาคอยปาล์มแล้ว
สวยมากเลยนะ
นะสวยงามอลังการงานสร้างนะปาล์มนะ เนี่ยพ่อปู่ นะ นะ เนี่ยรอปาล์มอยู่นะสำหรับในรอบนี้นะอ่ะ ถ้าปาล์มชอบ ถ้าปาล์มพอใจ ปาล์มถูกใจ พ่อปู่ก็จะไปอยู่กับปาล์มนะ ปาล์มนี่พ่อปู่มาถึงแล้วนะเนี่ย
สาธุเลยค่ะ
นะเพราะปาล์มเนี่ยพ่อปู่มาถึงแล้วพร้อมแล้วที่จะให้ปาล์มบูชานะเพียงแต่ปาล์มมาติดต่อหลังไมค์ได้ตลอดนะ
องค์แบบสีเลื่อมเลื่อมทองเลยเนี่ยแบบมีกากเพชรเยอะแยะไปหมดเลย
สีเดียวกับพ่อปู่เลยปาล์มนะมีฤทธิ์มีเดชไม่ต่างกัน
ห้าเศียรนะคะ
ห้าเศียร นะ
อุ้ยดวงตาเป็นเพชรด้วยเนี่ย
นะเพราะเนี่ยพ่อปู่มีดวงตาเป็นเพชรสีแดงๆ
อืม
วุบวับวุบวับวุบวับนะปาล์มนะติดต่อสอบถามได้หลังไมค์กับท่านอาจารย์โอ้นะ
สวยนะคะยังรอเจ้าของอยู่
รอปาล์มอยู่คนเดียวเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ให้ปาล์มนะ นะเดี๋ยวเก็บไว้ให้ปาล์ม นะเอาละเดี๋ยวรอบนี้จะไปกันก่อนแล้วกันนะ
ค่ะสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นนะคะไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี
เสริมดวงเสริมราศี
พิธีกรรมทุกชนิดติดต่อ
ได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และนี่ครับผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 นะถ้าปาล์มชอบมาติดต่อบอกอาจารย์โอ้นะสนใจค่ะเราเดี๋ยวหลังไมค์ค่อยว่ากันไปแล้วครับนะสวัสดีครับ